ทักทายค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับแต้มเหมือนเดิมกับเมนูง่ายๆที่สามารถทำได้ที่บ้านเลยนะคะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูนึงที่ว่าดูมาจากเพื่อนๆในโลกการบ้านเข้ามาเลยค่ะพอรู้สึกว่าเห็นเขาทำแล้วก็อยากกินนะเนาะมันดูน่ากินจังเลยรู้สึกว่ามันต้องร่อยแน่เลยแล้วมันก็ไม่ได้ทำยากอะไรเลยค่ะ เปิดไปดูในตู้เย็นเครื่องปรุงก็มีครบพอดีเลยค่ะก็เลยนะจัดการเลยอันดับแรกเนี่ยเราก็จะมาเจียวกระเทียมก่อนค่ะกระเทียมเจียวเนี่ยเจียวเองมันจะหอมหวานนะถ้าซื้อเขาอาจจะกินไม่ค่อยหอมเท่าใดอะนะก็เลยว่าเจียวเองเลยค่ะถึงเวลาเจียวเนี่ยก็อย่าเจียวให้มันซี่เข้มหมาผมมันอาจจะทำให้รสชาติขมได้ค่ะพอเรื่องๆก็พอนี่ตักกระเทียมเจียวขึ้นผักไว้นะจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้น้ำมันที่เจียวกระเทียมเจียวนั่นแหละค่ะรวนหมูสับของเราต่อเลยค่ะขั้นตอนนี้สามารถเพิ่มรสชาติให้กับหมูสับได้นะคะโดยการอาจจะเติมซีอิ๊วขาวลงไปหรือว่าพริกไทยลงไปนะพอดูว่าหมูสับของเราที่รวนสุกดีแล้วนะเราก็จะตักหมูสับของเราพักไว้ก่อนเลยค่ะ ทีนี้ก็จะมาเตรียมในส่วนของไข่ไก่ค่ะวันนี้แต้มจะใช้ไข่ไก่นะห้าฟองค่ะ ตอกไข่ใส่ถ้วยนะแล้วก็จะตีไข่แบบนี้เลยค่ะ ตีให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะ จากนั้นก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็พริกไทยน้อยหนึ่งค่ะตามต่อไปด้วยรสดีอีกน้อยหนึ่งค่ะทีนี้ก็จะตีให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้าด้วยกันเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำทีนี้นะเราก็จะใช้กระทะใบเดิมนั่นแหละค่ะเติมน้ำไปประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรนะหรือว่าครึ่งลิตรค่ะในน้ำตัวนี้แต้มจะปรุงรสไปด้วยซีอิ๊วขาวน้อยหนึ่งเหมือนกันค่ะเพื่อว่าให้น้ำซุปของเราตรงนี้มันจะมีรสชาติขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะนี่ก็สังเกตดูให้น้ำมันร้อนนะคะน้ำมันร้อนแบบไม่ต้องเดือดนะแค่ให้รู้สึกว่ามันขึ้นเป็นฟองปุดๆขึ้นมานะไข่ของเราเนี่ยเทลงไปเลยค่ะเทลงผสมในน้ำแต่จังหวะนี้ต้องใช้ตะหลิวนะคนตลอดเวลาเลยค่ะคนเผื่อไว้ให้น้ำกับไข่เนี่ยมันเข้ากันดีค่ะมันเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้เลยค่ะประมาณเจ็ดนาทีนะ ครบเจ็ดนาทีมาเปิดฝาดูจะมีลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ไฟอ่อนๆนะลืมบอกไปนะถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวไข่มันจะไหม้ค่ะไฟอ่อนๆแล้วก็ตุนไปค่ะ จากนั้นเนี่ยพอว่ามันสุกแล้วเราก็จะเอาหมูสับของเราที่เรารวนไว้นะมาโรยหน้าเลยจ้าน่ากินไหมคะทีนี้นะเริ่มน่ากินแล้ว โรยหมูสับเสร็จเนี่ยแต้มก็จะตามไปด้วยกระเทียมเจียวอีกชั้นหนึ่งเลยค่ะ กระเทียมเจียวหอมๆนะโรยทับหมูสับของเราไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ อืมดูตาน่ากินไหมคะทุกคนความน่ากินมันก็จะอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ โรยกระเทียมเจียวเสร็จแล้วนะเราก็จะแต่งหน้าไปด้วยต้นหอมของเราอีกสักน้อยหนึ่งค่ะ ใครที่มีผักชีก็สามารถแต่งไปด้วยต้นหอมผักชีได้เลยนะ แต่พอดีที่บ้านมีต้นหอมเหลืออยู่สองสามต้นก็เลยจัดการได้แค่ต้นหอมอย่างเดียวเลยค่ะแค่นี้ก็ดูน่ากินมากแล้ว เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกินกันดีว่าค่ะ นี่เลยมันก็จะเป็นไข่ตุ๋นแบบเด้งๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ มันก็ถือว่าเป็นเมนูนึงที่สามารถทำได้ง่ายๆ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ รสชาติก็จะออกมาดีแน่นอนเลยค่ะ เพราะไข่ตุ๋นมันจะ basic basic อยู่แล้วนะ มันจะกลมกล่อมของมันด้วยตัวอยู่แล้ว น่ากินมากเลยค่ะทุกคน ฉ่ำๆเด้งๆแบบนี้เลยนะ รับรองเลยค่ะ เมนูนี้เดี๋ยวต้องมีอีกมือต่อๆไปแน่เลยค่ะ